อันสร้างไงวันนั้นได้มาสิสร้างไงแล้วจะเฮ็ดได้บ่ล่ะครับลุง ขึ้นตรงนี้ครับ
มากก็บอกแล้ว
ได้อยู่บ่
สวัสดีค่ะคุณเดรมอนสวัสดีค่ะคุณ
มากก็บอกว่าเสียงดังฟังชัด
สวัสดี
ต้องได้นะ ที่ต้อง
ยึดช่องลุงถินครับยึดช่องลุงถินวันนี้ ยึดช่องเลยครับ
ต่อก่อนนะเทพื้นเป็นฐานก่อนกันมันสูงนะ
ยึดช่องลุงถินนะครับวันนี้นะครับยึดช่องเลยครับ
มัดลวดมัดเหล็กใส่คอ
อ๋อลิงใส่เนาะข้างนี้ข้างนี้กระจอกเขานี่เลยจอเดี๋ยวที่
ครับวันนี้ช่องนะครับ
เรียนสุดว่าหมด
ยึดช่องลุงถินครับยึดช่องลุงถินวันนี้ ช่องมิสเตอร์
ประมาณในผมนี่อยู่ผมว่าไป
ยึดช่องลุงถินเลยวันนี้
มีช่องบ่าวถินใช่ไหม
ยึดแล้วยึดช่องแล้ววันนี้
แมนแมนกองสีดำอะ
ยึดช่องบ่าวถิน
จ้อจ้อไปเอาสว่านไงมาเนี่ยกองสีดำเด้อ
ไปเอา
ที่บ้านลุงแหม เดี๋ยวผมจะเอา
ตะวันไงจะบอกไว้สองคน
เหล็กเอาเหล็กไปตาม
สามหนกับพ่อหรือว่าถ้าลุงต้องการแบบแต่ว่าแบบแล้วสี่หนลุงมีน้ำง้อเล็กอยู่บ่อ๋อครับผมเรียบร้อยแล้วครับ
ครับ
ลุงเดี๋ยวฐานเท่าไหร่ถ้าผมได้แบบ
สวัสดี สวัสดีทุกท่านนะคะ
ขุดดินขุดหยังไปถ่าเพราะว่ามันต้องเทลงดินพร้อมเนาะมันต้องลงดินพร้อมลุงเดี๋ยวฐานกว้าง
ดินมันคงจะได้ปลูกใหม่
ถางออกก็ครับโอ้ถ้าไปขุดต้องขุดแบบนี้
ค่ะคุณไทย
บ่ได้มันบ่ได้เลย
เพิ่งดื่มกาแฟมาแล้วค่ะยังไม่ค่อยหิวเท่าไหร่สวัสดีค่ะคุณปรารถนาคุณดัชนีสวัสดีนะคะ
แต่ว่าอากาศบ้านเฮามันติดง่ายอยู่หรอก
สวัสดียามเช้านะคะ
อันนั้นก็ได้หดน้ำมัน
อากาศสดใสกับลุงพลนะคะ
มันจะห่างไปต้น
ตรงหน้าแม่ตะเคียนค่ะ วันนี้อากาศดีมากค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวบริเวณท่านใดจะได้ขุดดินไหมคะจะได้เตรียมดิน